คือช่วงนี้อากาศมันเริ่มเย็น ผู้คนก็จะเริ่มรู้สึกถึงความ มีความสุขนะคะในช่วงใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปลายปีละเดี๋ยวก็คริสต์มาสเดี๋ยวก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวก็ Happy New Year กันแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ของผู้คนก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและความสุขของผู้คนก็จะส่งผ่านไปในหลากหลายวิธีการค่ะหนึ่งในสิ่งที่ คนเขาก็จะมีความสุขคนไทยก็เป็นคนอารมณ์ขันแล้วก็มีความน่ารักมากนะคะเวลาที่เขามีความสุขหรือช่วงเทศกาลไหนเนี่ยเราก็มักจะตกแต่งสิ่งของของเราให้มันเข้ากับเทศกาลนั้นๆยังไม่แน่ใจว่าในต่างประเทศมีไหมแต่สำหรับประเทศไทยในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่เราจะเห็นรถ บางคันเนี่ยนะคะตอนนี้เริ่มเห็นละใส่เขากวางคุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะตรง เนี่ยคุณเนี่ยเอาภาพขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะอ๋อแหละเขากวางก็ไปติดอยู่ตรงหน้าต่างรถเนี่ยนะคะแล้วก็รถบางคันก็มากกว่านั้นอีกมีการประดับไฟใครผ่านไปผ่านมาก็จะยิ้มอย่างมีความสุขนะคะก็จะรู้สึกว่านี่มันเป็นช่วงเวลาของความสุขแล้วเดินทางไปที่ไหนตอนนี้ห้างร้านต่างๆก็จะติดไฟคริสต์มาสกันแล้วนะคะแล้วก็เปิดเพลงด้วยนะคะหรือบางที่ก็ทำเป็นหิมะด้วยทั้งที่อุณหภูมิอาจจะไม่ได้เย็นมากขนาดนั้นแต่ feel มันได้ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มมีความสุขมากขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของกฎหมายก็เป็นสิ่งที่ จะต้องพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ตำรวจมาแล้วนะคะตำรวจออกมาแล้วตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าระมัดระวังด้วยนะคะกับการติดเขากวางหรือแม้แต่การประดับไฟรถราที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเพราะว่าอันนี้จะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะโดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอนะคะได้กล่าวว่าทางพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนค่ะซึ่งในห้วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะว่าคนก็จะเริ่มเอาไฟประดับตกแต่งเขากวางมาประดับตกแต่งยานพาหนะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะหรือว่าเป็นอันตรายแล้วก็ที่สำคัญอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยนะคะสตช.จึงขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนให้งดการประดับตกแต่งยานพาหนะตามแฟชั่นหรือเทศกาลต่างๆอย่างเช่นติดเขากวางเรนเดียร์นะคะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะที่ยืดออกมาเกินความกว้างของรถและก็อาจจะหลุดร่วงในขณะขับขี่ได้รวมถึงการติดไฟหลากสีนะคะก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนกับผู้ใช้รถคันอื่นๆว่าตกลงไฟที่ติดอยู่หน้ารถคุณมันเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไปอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะแล้วก็อาจจะทำให้รถที่ตามมาข้างหลังเนี่ยมองเห็นได้อย่างไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตำรวจเตือนค่ะบอกเราเตือนแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ยก็ รับผิดชอบไปด้วยกันละกันการประดับตกแต่งรถลักษณะแบบนี้เข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบรถยนต์ปี 2522 มาตรา 12 ประกอบมาตรา 60 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะคะแล้วถ้าหากว่าการกระทำนี้เป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นและก็ทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตผู้ขับขี่ก็ต้องรับโทษในความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ตำรวจก็บอกว่าใครพบเห็นนะคะใครพบเห็นรถที่มีลักษณะแบบนี้ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายแบบนี้ผิดกฎหมายแบบนี้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานได้เลยค่ะแล้วก็แจ้งเบาะแสการกระทำความผิดได้นะคะก็สายด่วนตำรวจจราจร 1197 หรือว่าสายด่วนตำรวจทางหลวง 1193 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งแน่นอนเดาได้เลยใช่ไหมคะว่าในอารมณ์ของผู้คนเกิดอะไรขึ้นแน่นอนค่ะสตช.โดนด่าสิคะ 100% เลยนะคะของคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในข่าวเนี่ยนะคะคือก็ด่าสตช.ค่ะว่านี่มีอะไรทำแล้วหรอ <laughs> มีรถทำผิดกฎหมายบนท้องถนนเยอะแยะมากมายทำไมไม่ไปจับทำไมต้องมาจับรถที่เขาตกแต่งกันในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ด้วย <laughs> แน่นอนค่ะก็โดนด่าไปตามระเบียบนะคะแต่ว่าถ้าแบบ มองอย่างใจที่เป็นธรรมนะคะมองด้วยใจที่เป็นธรรมอันนี้มันก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นะคะคือมันสวยงามมันน่ารักก็ใช่แหละมันเข้ากับเทศกาลอยากให้เจ้าหน้าที่อนุโลมมันก็ใช่แหละแต่ถ้าหากว่ามันติดแล้วมันร่วงลงมาสมมติว่ามอเตอร์ไซค์ขี่มาข้างๆมันปลิวกระแทกหน้าเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เกิดอุบัติเหตุได้หรือแม้แต่เรื่องของไฟที่ติดวิบวับวิบวับเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะไปพันหรือไปติดอะไรที่มันใกล้กับไฟเบรกไฟเลี้ยวก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้คือต้องมองในมุมของความปลอดภัยแต่ส่วนตำรวจไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองทำไมไม่ไปจับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถควันดำรถ ฝ่าไฟแดงอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านก็จะต้องเรียกร้องไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะว่าต้องเร่งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างเข้มแข็งอย่างเคร่งครัดแล้วก็อย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นนี้เราก็ไปด่าเขาไม่ได้หรอกนะ <laughs> เพราะว่าเขาก็ต้องออกมา ดูแลเรื่องกฎหมายกฎระเบียบแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยคืออย่าให้มันเกิดเหตุ ร้ายขึ้นมาแล้วเราค่อยมา ล้อมคอกกันทีหลังอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่เราป้องกันได้ก็ป้องกันกันละกันนะคะเราก็ไปมีความสุขกับในเรื่องอื่นๆในช่วงของเทศกาลแทนกันละกันแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของส่วนรวมมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้รถใช้ถนนอยู่ร่วมกันนะคะเพราะถ้าหากว่าคุณไปอย่างที่บอกแหละถ้าหากว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเกิดคนบาดเจ็บหรือคนเสียชีวิตขึ้นมาจากสิ่งที่คุณตกแต่งมาด้วยความสุขเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้กลายเป็นเหตุเศร้าที่สุดในชีวิตของคุณหรือชีวิตของครอบครัวของผู้ที่สูญเสียก็ได้